สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของวอดอ Woody Dee Tae Teaw นะคะ ตอนนี้วอดออยู่ที่ TJ Maxx นะคะ เป็นห้างที่อเมริกานะคะ แล้วจะมีของเบรนด์เนมราคาถูกนะคะ ของพวกเบรนด์เนมที่มันตกรุ่นแล้วนะคะ หรือว่ามีตำหนิของมันก็จะถูกกว่าราคาที่แบบเพิ่งออกมาหรือ new arrival อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในห้างนี้มีอะไร แล้ววันนี้วอดอจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะ ตามวอดอมาเลยค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปซื้อของกับวอดอเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะส่งเงินกลับเมืองไทยจากประเทศอเมริกา วอดอขอแนะนำแอปพลิเคชันน้องใหม่ที่ชื่อว่า Sendwave เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดลิงก์ได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ promo code Woody WOODY คนรับปลายทางจะได้รับเงิน 10 เหรียญเป็นโบนัสแรกเริ่มการส่งเงินกับแอปพลิเคชัน Sendwave จ้า กางเกงในนะฮะ ยี่ห้อ Calvin Klein นี่วอดอก็เจอ อันนี้เขาก็มี 4 ตัวนะฮะ อันนี้ 24 เหรียญจุด99 นะคะ นี่ไม่ in trend แล้วเหมือนตกเทรนด์ไปแล้วนะคะเขาก็จะมาขายอยู่ตามห้างพวกนี้นะคะ อันนี้ 19 เหรียญนะคะ 3 ตัวนะฮะวอดอชอบกางเกงในของ Calvin Klein มากเลยนะฮะ ส่วนพวกเสื้อผ้ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มีนะ แต่ตอนนี้วอดออยู่ที่ section ของคุณผู้ชายนะคะ พวกกางเกงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบแบรนด์ที่มันตกรุ่นแล้วนะฮะ clearance อันนี้ก็ราคาก็จะลดลงไปอีกนะฮะ กางเกงยีนตัวนี้สวยนะเนี่ย แต่ว่าเป็นยี่ห้อ Ring of Fire มันก็ไม่ได้เป็นยี่ห้อที่ดังมากฮะ รู้สึกว่าตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยอุ้ย ตัวนี้ 8 เหรียญเองค่ะ ตัวละ 240 นะฮะนี่เสียดายมากเลย L 32 ถ้า L 34นะน่าหยิบมากเลยค่ะ แต่ว่าการจะเลือกนะ มันก็จะแบบบอกไว้เลยนะว่าเราไซส์ไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบเดินดูได้เลย เขาจะใส่ไว้เลยไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ S M L XL ไซส์ 32 34 36 นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเดินดูตามไซส์ของเราได้เลย Adidas น่ารักมากเลย โอ้ยตัวนี้ 19 เหรียญนะคะ ราคาจริงนี้ 60 ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ก็เป็นเสื้อผ้าไม่มีแบรนด์เนี่ย อันนี้เขาก็มาใส่เหมือนกันนะรักเลย ตัวละ 19 เหรียญนะคะ อย่างชิคาโก้เนี่ย ชิคาโก้ก็ Cubs เบสบอล Cubs นี่ก็เป็นทีมที่ดังนะคะ 19 เหรียญน่ารักอยู่ พวกแอนิเมะก็มีนะ อันนี้น่ารักมากๆเลยนารูโตะน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ก็ 19 เหรียญนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เมื่อก่อนใน TJ Maxx นะ จะเป็นแบบเสื้อผ้าเจ็บๆเยอะมากเลย ไม่ค่อยเจอแล้วอ่ะ เหมือนแบบเขาไม่ยอมส่งให้แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะแบบน้อยลง อันนี้นะ Adidas อันนี้ 14 เหรียญนะคะ จาก 20 เสื้อผ้าที่แบบมันตกรุ่นแล้วนะคะเห็นไม่ได้เป็นรุ่นที่แบบเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Under Armour นี่ Woody ก็ชอบมากเป็นแบรนด์โปรดเลยนี่ 19 เหรียญจาก 30 เหรียญนะ อันนี้ Chicago Bulls นะฮะตัวละ 19.99 จาก 28 นะฮะพูม่านี้ 12 เหรียญ อุ้ยเพิ่งเจอไนกี้24 เหรียญ แต่ว่าทรงมันแบบดูไม่น่ารักเลย โอ้ยตัวนี้Calvin Klein น่ารักมากเลย ตัวนี้น่ารักค่ะคุณเพื่อนค่ะ ตัวนี้24 24 เหรียญ ไม่ได้เล่นแบรนด์หนักมากนะคะ ชอบแบบว่าเนี่ย Nike Adidas ไปตามเรื่องเนาะพวกของแต่งบ้านที่นี่นะ ก็น่ารัก น่ารักมากๆ ราคามันจะแบบลดลงมาหน่อยของมันอาจจะมีตำหนินะฮะ นี่140เป็นตู้วางของใส่ของได้ด้วย เดินเพลินมากของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ย ของตกแต่งบ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ น่ารักมากเลย เอาจริงๆนะคะ มาที่เนี้ยว่าเราอยากจะได้shelf แบบแขวนบนผนังบ้านนะฮะ อันนี้ก็นี่อันนี้ว่าเราได้ wall shelf set มาอันหนึ่งฮะ อันนี้ 24 เหรียญนะฮะ ซึ่งมันก็แบบดูเรียบง่ายเรียบง่ายดีมากเลยนะคะ เทียนก็เยอะมาก ชอบมาดูเทียนที่เนี้ย มาดม ไม่ซื้อ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋ากันบ้างนะฮะ ไม่รู้ที่เมืองไทยเขายังแบบนิยมโค้ชกันอยู่ไหมนะ กระเป๋าโค้ชอันนี้ 149.99 นะฮะ สวยไหมอ่ะโอ้ยล็อกสนาแน่นเลยนะคะ เพราะคนแบบขโมยของกันเยอะนะ ช่วงนี้แบบโจรชุกชุมมากนะฮะ แต่กระเป๋าโค้ชนี้ก็น่ารักนะเนี่ย แบบดูแบบผู้ดีมากเลย Kate Spade อันนี้ 99 เหรียญค่ะคุณผู้ชม ก็เท่าไหร่ 3,000 บาทบ้านเราเนาะ นี่ก็ใส่ของได้กระจุกกระจิกเนาะ 99 เหรียญเพื่อนๆ ไหนดูราคาเต็มเขาเท่าไหร่มาก่อน จาก 150 เหรียญนะ อันนี้ Kate Spade จ้า 99 เหรียญ สีชมพู น่ารักมากเลยเพื่อนๆ อันนี้ราคาเต็มก็ 150 นะ ก็เล็กๆอ่ะ กระจุกกระจิกสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยน่ารักเลยอันเนี้ย ดูเป็นผู้ดีผู้ดี อันนี้ก็ Kate Spade จ้า อันนี้ 59.99 กระเป๋าสะพายคุณผู้หญิง สีม่วงไม่รู้จะนิยมกันไหม สีนี้น่ารักอยู่นะ อันนี้ 59.99 เป็นกระเป๋าสะพายได้นะ น่ารักน่ารัก TJ Maxx ตรงนี้มันของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ไปแบบที่มันสาขาใหญ่ๆนะ โอ้ยละลานตามากเลยกระโปรงกระเป๋าเยอะมากจริงๆนะฮะ และช่วงนี้แบบว่าอเมริกามันปล้นกันเยอะมากนะ ของแบบแพงๆเขาก็จะไม่ค่อยแขวนไว้แล้วนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีแบบพวกแก๊งแบบ มาหยิบกระชากแล้วก็เอาไปเลยนะฮะ แต่ตอนนี้นี่ก็แบบว่าโอ้โหแบบสัญญาณการขโมยเต็มไปหมดเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาแบบพวกที่เป็นแบรนด์หนักๆเขาก็มีเหมือนกันนะ Estee อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ 40 เหรียญ อันนี้ 89.99 ติดสัญญาณการขโมยด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็น Clinique ไว้ล้างหน้า อันนี้ 16.99 นะ แพงไหมอ่ะ ไม่ได้ใช้ยี่ห้อ Clinique นะ แต่เห็นว่าดังอยู่ อันนี้เป็นเซตของ Estee นะฮะ อันนี้ก็มาหมดเลยนะ อันนี้ 49.99 มี day มี night cream นะฮะ อันนี้น่าสนมากเลยอ่ะ ได้เป็นเซตเลยอ่ะ อันเนี้ย Elizabeth Arden นี่ก็เห็นอยู่ตรงเนี้ยเยอะมากเลยนะ อันนี้มันเป็นเซตเลยค่ะ อันนี้เซตละ 29.99 อันนี้ก็ได้ทั้ง day แล้วก็ night นะฮะ แล้วก็มี eye cream ด้วย คอลลาเจนกับ Gold Serum 2 อันนี้ต้องตาวดอมากเลย อันละ5เหรียญ99 เซนต์เองนะฮะ น่าลองไปใช้มากเลย พวกนี้เป็นแบบว่าซีรั่มนะคะ ทาแล้วแบบหน้ามันเราชุ่มฉ่ำมากทั้งคืนเลยอะค่ะ ได้มาแล้ว นี่ก็เป็นของ clearance นะที่เขาลดราคาไปแล้วอีกนะฮะ โอ้ย อันนี้ครีมอะไรเนี่ย อันนี้ 5 เหรียญ เหมือนเป็นของพวก return หรือว่ามีตำหนินะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ น้ำหอมเหรอ อะไรอ่ะ อันนี้น้ำหอม อันนี้เท่าไหร่เอง 8 เหรียญ นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าซีรั่มทารอบๆดวงตานะคะ ทำให้เราแบบว่าเหมือน relax นะ อันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ เดินเพลินมากเลยค่ะ แต่ก็เนี่ยได้มาแค่2อย่าง ติ๊งตองติ๊งนอง เดี๋ยววดอจะ คงเอาชั้นวางของที่วดออยากได้นะคะเดี๋ยว ได้ของมาแล้วเสียตังค์แล้วสบายใจค่ะก็เสียตังค์ไปแล้วนะคะ 39.66 ค่ะ ก็ประมาณ 1,200 บ้านเรานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการมาช้อปปิ้งกับวอดอวันนี้ที่TJ Maxx นะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาในช่องของวอดอกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้วอดอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า bye